ตอบคำถามที่ว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้การจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หน้าที่หลักๆเลยค่ะของนายหน้าก็คือชี้ช่องค่ะนายหน้ามีหน้าที่ชี้ช่องให้เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะ แต่สำหรับนายหน้ามืออาชีพแค่ชี้ช่องมันยังไม่พอนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การรับทรัพย์เข้ามาค่ะ เมื่อเรารับทรัพย์เข้ามาใช่ไหมคะ เราจะต้องทำการสกรีนทรัพย์ และหาช่องทางการตลาดให้กับทรัพย์นั้นๆค่ะนายหน้าที่ดีนะคะ เมื่อรับทรัพย์เข้ามาจะมีการประเมินทรัพย์ค่ะว่าราคาและกลไกการขายกำหนดราคาขายให้กับเจ้าของทรัพย์นะคะ สำหรับนายหน้ามืออาชีพนะคะ เวลาที่ไปรับทรัพย์มาขาย1ทรัพย์ จะต้องรู้ราคาประเมินค่ะ ราคาประเมินสำนักงานที่ดินนะคะ ราคาประเมินของธนาคาร และก็ราคาตลาดค่ะ เพื่อมากำหนดนะคะ เป็นราคาขายให้กับลูกค้าค่ะ หน้าที่ของนายหน้าก็รวมถึงการหาช่องทางการตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ค่ะ หาช่องทางการตลาดให้ลูกค้าเพื่อให้ขายทรัพย์ได้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าคุณทำการตลาดดีนะคะ มีลูกค้าเข้ามาหน้าที่ของนายหน้าก็คือจะต้องพาลูกค้าไป viewing ค่ะ ก็คือเปิดบ้านนะคะ พาไปชมทรัพย์นั้นๆค่ะ ไป viewing แล้วเนี่ยการต่อรองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะค่ะ ที่นายหน้านะคะจะต้องมีเพื่อใช้ในการปิดการขายนั้นๆค่ะ นายหน้าที่ดีจะคอยดูแลในเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ รวมถึงการประเมินราคาทรัพย์เพื่อให้การปิดการขายนั้นง่ายขึ้นค่ะ ส่วนในเคสที่มีการต้องใช้สินเชื่อธนาคารนะคะนายหน้าก็ยังมีหน้าที่ประสานงานและดูแลที่จะช่วยลูกค้านะคะ หรือว่าผู้ซื้อยื่นกู้ เพื่อให้เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะนายหน้าก็จะมีหน้าที่อำนวยความสะดวกณวันโอนค่ะ เพื่อให้การโอนวันนั้นนะคะ เป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยค่ะ ถ้ารู้ข้อดีของการใช้บริการนายหน้าอย่างนี้แล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้บริการนายหน้า อย่าลืมติดต่อทีมงาน Century 21 Design Corner กันและทีมงานยินดีให้บริการค่ะ